ครับสวัสดีครับผมมื้อนี้บ่าวน้องก็สิมาเฮ็ดอ่าวิธีการแกงผักหวาน ผักหวานป่าใส่ปลาทูแล้วก็ ใส่ใส่หม้อครับผมก็มีไข่มดแดงครับนี่ มีไข่มดแดง มีปลาทู มีผักหวานป่า กับเกลือครับผม ก็มี กระนอกก่อนก่อนหนึ่งข้อ ก็มีตัวนี้เนาะครับเนาะ ขิงไข่ ขมิ้นเหลืองครับผมขมิ้นเหลืองอะไรข่า ข่าเหลืองเฮา กระเทียมครับนี่กระเทียม กระเทียมปลูกเองครับนี่ก็เป็น หอม หอมหัวแดง พริกแห้งครับผม ตัวนี้ก็เป็นเห็ด ซินนุสุกิเห็ดขอนเฮานี่แหละครับผม นี่เกลือ อ่า อันดับแรกเข้ากับใส่นี่เลยครับผมใส่ใส่ลงไปหมดเลยพริกหอมกระเทียมข่าตะไคร้ ตามหลักนี่มันต้องเอาปลาทูไปต้ม ผมสิแกะปลาทูสดๆจากตัวหนึ่งเอาไปต้มสองตัวครับผม ใส่เกลือลงไปครับผมใส่โขลกละเอียด ใส่เกลือโขลกให้ละเอียดเลยครับ พอโขลกไก่เสร็จละเอียดนะไว้นำปลาทูมาโขลกใส่อีกครับผมรอบนึง ระหว่างที่รอโขลกให้ละเอียดครับก็อีกประมาณหาที่ครับผม จังสิโขลกละเอียดครับผมเพราะว่าเฮา ใส่มือโขลกมือหยังครับผม ครับผมสำหรับปลาทู กะแกะสดๆตัวหนึ่งครับผมบ่สดหรอกครับผมเขานึ่งมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตัวนี้เฮาก็สิเอาไปต้ม ตัวตัวนี้เอาไปต้มให้มีน้ำซุปครับผม อันนี้เฮาก็สิเอาใส่ น้ำ อ่าพริกพริกแกงเฮาที่เฮาเครื่องปรุงเฮาครับผมเพื่อที่จะให้เกิดความนัวครับผม ให้เขาได้นัวมีรสชาติเอาตำใส่กันเลยครับผม นี่ปลาทูครับผมเขาจะตำให้ละเอียดโขลกให้ละเอียดครับผมเกิดสร้างความนัวให้น้ำซุปของเรา ตัวนี้เขาก็เอาไปใส่หม้อเลยครับ <coughs> ซึ่งอ่า ผงปรุงรสก้อนครับผมเป็นซุปก้อนจากกระดูกหมูถ้าอยากให้เราไปต้ม น้ำซุปเก็บไว้ก็คือสิบ่ได้ครับผม ครับใส่ลงไปแล้วครับ แง่ หอมห่วยๆเลยครับโอ้ย แกงผักหวาน ใส่ไข่มดแดงใส่ปลาทูครับผม ครับผมอ่า ปลาทูของเราก็สุกเรียบร้อยพริกข้าวกระโขกเรียบร้อยแล้วครับผมนี่นี่นี่ เป็นปลาทู เครื่องแกงเฮาเฮาโขกเรียบร้อยเนาะครับเนาะ เฮาก็เอาปลาทูก่อนครับ ปลาทูตัวนี้ อืมตัวนี้เฮาค่อยมาแกะใส่หม้ออีกรอบนึงกับผักหวานผักหวานเฮาครับผม ผักหวานปลาเฮา แน่ เป็นสูตรตัวครับ ตัวนี้เฮาก็ใส่หม้อเลย อ่ะ เครื่องพริกหอมกระเทียมข่าตะไคร้ก็อยู่นี่แหละครับผมโขลกเรียบร้อยแล้วเออนัวครับแล้วพี่น้องบ้านเฮา พี่น้องบ้านเฮา ทุกผู้ทุกคน มากินด้วยกันนะครับเด้อ ใส่น้ำลงไป อืม อืม แหม โอ้ยหอมมือไว้แล้วครับ รสชาติมีเกลือใส่เรียบร้อยแล้ว อ่ะตัวนี้เขาก็นำไปแกะครับผมนี่ ครับผมเขาก็แกะปลาทูที่เขา ต้มครับ อ่ะ แกะเป็นตอนหน่อยๆนะครับเนาะไข่มันผมก็สิกินครับไข่ปลาทู อืม
ตะเกียบบ่ได้เดะ
ได้ได้ครับอ้าวใส่ลงไป นี่ครับปลาทูเราต้ม ไม่ต้องต้มล้นครับผม เอากลางออกให้ดีครับ ไข่มดแดงครับผมไปแย่มาเองครับ ผักหวานปลาครับไปเก็บอยู่สวนพอมา ไข่มดแดงสดๆกับ กิโลหนึ่งมั้งก็ได้อยู่ครับ อ่ะพอละหัวมันเอาไว้ให้อ่าบักอ่าบ้าวโทนเนี่ย เฮากับน้ำส่วนผสมเรานี่ครับผมเห็ด ผักหวานปลา อ่า ไข่มดแดงใส่พร้อมกันเลยครับ เตรียมเรียบร้อยแล้วก็เป็นเห็ด ไข่มดแดงปลาทูที่เฮาต้ม เฮากับน้ำซุปเฮากับเดือดแล้วครับ นี่เป็นผักหวานปลา ผมใส่ลงไปเลย อ่า ใส่ลงไปเลยครับ กับเห็ดเท่า ใส่ลงไปนี่ครับผมกับเป็นไข่มดแดงครับผมสดๆใส่ลงไปเลย โอ้ตาแสบครับ ปลาทูก็ใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาตะพีมา ให้กับโขลงไปเลยครับผมก่อน
ศีรษะ
นะตาแสบป่ะ ครับผมตาแสบครับพี่น้องเอ้ยให้มันสุกพร้อมกันนะครับอย่าให้มันเอาอย่าใส่เข้าละเทือเพราะว่า ผักหวานปลาเขาสุกเร็วครับผม ปลาทูเขาก็สุกเรียบร้อยแล้ว จะมาแกงปลาแหละครับผมตอนนี้แกงผักหวานปลาเนาะก็เลยเอิ้นแกงผักหวานปลาไปเลย <coughs> ก็สีเอาไปต้มสู้กันกินครับผมกับทีมงานเรา ต้มกินในเฮี้ยนเท่านี่แหละครับผม เดี๋ยวผมชิมมันก่อนนะขาดยังเหลือยัง เริ่มมาไทยผมชิมนะครับ อืม นัวนัวครับเดี๋ยวผมชิมอีก ก็แต่สิบไทยผมชิมตัวครับ นัวจากปลาทูกับเกลือฮะ ผมปรุงรสก่อนก่อนหนึ่งพ่อครับผมอ่ะรอไว้ครับนี่ รออีกจักครู่นึงครับผมจักประมาณจัก สองนาทีเท่ากับออกเลย ครับผมก็ได้เวลาแล้วครับผมตักใส่ถ้วยแล้วครับ ครับ อ๋อ ครับผม โอ้ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวผมติดตักออกไปสู่ทับผุนน้ำตัวนี้ก็กินอยู่เฮียนก่อน นะครับผมหน้าตาแกงผักหวานปลาเฮา ปิดแก๊สเลยครับ โอเคปิดเลยครับผม สุกเรียบร้อยแล้วครับผม หอมนัวนัวไข่มดแดงครับผม น้ำกันนะครับพี่น้องน้ำกันครับ ผักหวานปลาครับผมบ่าวยองมาท่านพอดีครับ
บ่ได้เก่ง
เออ
เยอะ
สำเขียว
นี่คือสิขั้นเขียวจ้ะ
ผักหวานปลาครับพี่น้อง
ตรงเขียว
ย่างชิ้นครับก็ย่างไส้
อ่า
จัดไปครับจัดไป กินเขากินเขาครับกินเขาอย่ากินไรไอ
ถุงกางเกง
เอลเมกาน้ำเขียวๆแดงๆกัน
เห็นยังแบบแบบ
อ่าครับพี่น้องมาเด้อ
มันมียังในถุงกางเกง ร้อนเลย
บ่าวเฮงกินดีครับโอเมก้าเลย มาเลยครับพี่น้องมากินเขา จะด้วยจะด้วยแซมไส้อ่ะมาเฮงไหม
ครับครับได้
ครับผม
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เอาไปกาเบิด
ครับพี่น้องได้ทาอย่างใส่กันไหมครับ
เอาทาไตย่าง
ครับผมโอ้ทาอย่าง
โอ้ครับโอ้ใส่ย่างเลยตรงขึ้นครับผมพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
หลายอย่างใส่นะครับหลายอย่าง
ครับพี่น้องครับผม
กำลังย่างอยู่ครับ
ผมกินแล้วเด้อเขาแล้วตาให้ซื้อ
มาน้องเอาพัดลมมาเลย
อิ่ม
ฮะ
นี่ข้าวเม็ดงาม
ฮะ
ข้าวเม็ดงาม
ข้าวหอมมะลิน
เอาหอมมะลิแท้แท้แท้
ผักหวานปลาครับผักหวานปลามาเด้อไข่มดแดงกับปลาทูเอ้ย
สุดยอด
สุดยอด
อะไรถาม
นี่
เดี๋ยวนะ
ตัวนี้
นี่สยาม
ใส่ย่างย่างใส่ครับ อืม
ครับครับ
อืม
ยังอีกยังไม่ตักข้าวอีก
อืม
แซ่บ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  ครับ
ครับผมมาด้วยครับจะด้วยครับ
ครับผม
แซ่บๆขนาดครับได้
อืมอืมอืมผักหวานปลาดู
ครับ หวานป่า สุดบ่าวน้องครับ
จัดไป
สุดเชฟน้อง
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
กับเชฟน้อง
อืม พี่หน้องก็ตัดครับ
บ่เฮงกินเหล้าขาวแน่บ่เฮง
ครับ
อืม
ครับผมกินครับ
กินเขากินเขา
กินเขาแน่
อย่าฟังโทรศัพท์หลาย
เราส่งโทรศัพท์ไลน์
ครับผมครับผม
อืม
ตอบไปซี่อยู่ครับผม
ครับผมเอา
ไปซี่กับตอบไปซี่ครับ
แซ่บป่ะ
ครับผมครับ มาย้อนเขามาย้อนอยู่
มาบ่ยองมา ย่างปลาบ่ อือหือ ใช่ไหมหรอวะ